เรื่องเล่าสยองขวัญซอมบี้กับเพื่อนรัก 20 ตอนนี้คือโครงเรื่องฉบับเต็มของซอมบี้กับเพื่อนรัก 20 ตอน พร้อมตัวละครหลักและเนื้อเรื่องคร่าวๆ ชื่อเรื่องซอมบี้กับเพื่อนรักแนวเรื่อง สยองขวัญ เอาชีวิตรอด ดราม่า มิตรภาพตัวละครหลักหนึ่ง ฝั่งผู้รอดชีวิตภูผา ภู หนุ่มวัย 22 ปี เป็นหัวหน้ากลุ่มอดีตนักศึกษาวิศวกรรม มีความเป็นผู้นำกล้าหาญ แต่บางครั้งก็ใจร้อนเกินไป กวิน วิน เพื่อนรักของภูผา อายุ 22 ปีฉลาดสุขุม เป็นคนวางแผนให้กลุ่มและมีไหวพริบดี มินตรา มิน สาววัย 21 ปี ที่มีทักษะการต่อสู้ใช้ธนูเป็นอาวุธหลักเด็ดเดี่ยว และไม่ยอมแพ้เจนหญิงสาววัย 24 ปี อดีตนักวิทยาศาสตร์ เธอมีข้อมูลเกี่ยวกับไวรัส และอาจเป็นกุญแจสำคัญในการหาทางรักษา แทนช่างเครื่องยนต์วัย 25 ปี ซ่อมแซมอาวุธ และรถยนต์ให้กลุ่ม ดิว เด็กหนุ่มวัย 17 ปีที่ถูกซอมบี้กัด แต่ยังไม่กลายพันธุ์เต็มตัว ทำให้กลุ่มต้องตัดสินใจว่าจะช่วยเขาหรือไม่ บีมพยาบาลสาวอายุ 23 ปี คอยรักษาบาดแผลให้ทุกคนในกลุ่ม ลุงสมชาย ชายชราวัย 60 ปี ผู้มีประสบการณ์การใช้ชีวิตแบบพึ่งพาตัวเอง และรู้ข้อมูลสำคัญบางอย่างเกี่ยวกับจุดเริ่มต้นของไวรัส 2 ฝั่งตัวร้ายและซอมบี้หมอวัด นักวิทยาศาสตร์ที่ทดลองไวรัส และอาจเป็นต้นเหตุของการแพร่ระบาด เรวัตหัวหน้าแก๊งโจรที่ไล่ล่ากลุ่มของภูผา เพื่อแย่งชิงอาหารและทรัพยากรแคลร์ ลูกสาวของเรวัตที่เริ่มตั้งคำถามกับพ่อของเธอ ว่าโลกแบบนี้ควรจะมีศีลธรรมหรือไม่ ซอมบี้อัลฟา ซอมบี้ที่พัฒนาจนมีความคิดและสื่อสารได้ ซอมบี้ไลแคน ซอมบี้ที่กลายพันธุ์จนเคลื่อนไหวรวดเร็วและแข็งแกร่งกว่าปกติ โครงเรื่อง 20 ตอน ตอนที่ 1-5 จุดเริ่มต้นของหายนะ ไวรัสซอมบี้ระบาดไปทั่วเมืองภูผา และกวินพยายามหนีออกจากหอพัก และรวบรวมเพื่อนๆพวกเขาเจอมินตรา ดิว และแทนที่พยายามเอาชีวิตรอดเช่น กันเจน เปิดเผยว่าไวรัสนี้เกิดจากการทดลองของบริษัทชีวภาพแห่งหนึ่ง เรวัตและพวกโจรเริ่มไล่ล่าผู้รอดชีวิตเพื่อแย่งอาหาร ตอนที่ 6-10 การเดินทางสู่ความหวังกลุ่มของภูผาพยายามเดินทางไปยังฐานทัพที่อาจมีวัคซีนรักษา ระหว่างทางพวกเขาพบลุงสมชายที่ช่วยให้ที่พัก และเผยว่าเคยทำงานในห้องทดลองลับของหมอวัด ดิว เริ่มมีอาการประหลาดจากการถูกกัด แต่ยังไม่กลายพันธุ์เต็มตัวเจอซอมบี้อัลฟาตัวแรกมันสามารถสั่งการซอมบี้ตัวอื่นได้ การต่อสู้กับพวกเรวัตเริ่มรุนแรงขึ้น ตอนที่ 11-15 ความจริงที่ถูกเปิดเผยแคลร์เริ่มสงสัยพ่อของเธอ และแอบช่วยเหลือกลุ่มของภูผา ดิวเริ่มสูญเสียการควบคุมตัวเอง และกลุ่มต้องตัดสินใจว่าจะช่วยหรือฆ่าเขา เจนพบเอกสารที่บ่งบอกว่ามีทางรักษา แต่ต้องไปที่ศูนย์วิจัยหลักซอมบี้ไลแคน ปรากฏตัวทำให้สถานการณ์ยิ่งอันตรายขึ้น ตอนที่ 16-20 บทสรุปแห่งความหวังกลุ่มไปถึงศูนย์วิจัย แต่พบว่ามันเต็มไปด้วยซอมบี้ และพวกโจรของเรวัต ดิวเสียสละตัวเองเพื่อช่วยให้เพื่อนๆเข้าไปข้างในภูผาปะทะเรวัตและกำจัดเขาลงได้ แต่แคลร์รอดชีวิต และสัญญาจะไม่เดินตามรอยพ่อ เจนสามารถสกัดเซรุ่มรักษาไวรัสได้สำเร็จ เรื่องราวจบลงเมื่อพวกเขาเริ่มกระจายเซรุ่มให้ผู้รอดชีวิต แต่มันอาจยังไม่จบ
I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots, and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad. After